นี่ไม่ใช่คนไทยมาจากเมืองจีน
ไม่ใช่
Where are you come from? มาเลเซีย โอเค มานี่ How old are you? อีสัตว์อายุเท่าไหร่ มานี่โอเคมาใกล้มา ไม่ทำอะไรวะเนี่ยมานั่งจ้องกูแล้วกู
ไม่ได้เขาใส่กระโปรง อ้าวเหรอ
เขามาเขามาทำอะไร
เขามาเช็ค เขามาเช็คดู เมื่อก่อนเขาก็อยู่มาเลยบอกว่ามีมีพวงอะไรยาวๆหัว
อ่ามึงมานั่งใกล้ๆอะไรที่จะคุยเป็นภาษามาเลเซียนี่พูดไทยไม่ได้เหรอเองนี่เป็นเป็นมีเชื้อไทยไหม
ลูกสาว แล้วเขา
เป็นคนเชียงราย
เขาโรงเรียนอยู่ เอ่อเข้าโรงเรียนที่มาเลยไง
ได้ผัวมาเล
ไม่ใช่ไม่ยังยังยังเด็กยัง
โอ้
โรงเรียนหนังสือ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เองอะได้ผัวมาเลเซียใช่ไหม
อันนี้ผัวมาเลเซีย
เออกูไม่เหมือนว่าลูกสาวมึงไม่ถามว่าลูกสาวมึงได้ผัวมาเลเซียถามว่ามึงได้ผัวมาเลเซียใช่ไหมอีสัตว์สิบห้าจะมีผัวเหรอ
ป๊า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 มาเลเซียป๊าป๊ามาเลเซีย
เออป้าป้ามาเลเซีย
ใช่ใช่
แล้วมึงคนคนจังหวัดไหน
อืม ผมไม่ใส่นุ่มจังหวัดเชียงราย
เออ คนแม่สายจะเป็นคนกะเหรี่ยง
เอ่อ จิงหัวยีนางยีนาง
ก็อยู่นานอยู่นานไทยจีนอยู่นานจบเออ
อ่ายูนาน อืมยีนาง
กูแดกน้ำก่อนไอสัตว์
我应该没有啊，我应该没有啊，
啊，
我应该没有啊。
你都没有啊？
บอกเขาข้างหน้าขัดสมาธินั่งข้างกู
他讲他要要要拜教授พี่จริง
นั่งแบบเนี้ย นะบอกให้ก็นั่งแบบเนี้ย
จริงจริงจริง
เขามีกางเกงมีกางเกงข้างใน เออนั่งนั่งท่านี้
好
โอ้
好过来没有？
โอ้ นี่เห็นท่านี้ไหม
啊？
นี่นั่งนี่
พูดสิบอก ให้นั่งแบบเนี้ยให้นั่งแบบเนี้ย
ซิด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 
坐坐这样
โอเคหลับตา
เออ
close your eye
อ่ะถอยเดี๋ยว
close your eye เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเลเซียหลับตาว่าไงวะ
พี่จริง
โอเคโอ้
พี่จริง ได้พี่จริง
อีติปิโสภควะองเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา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 อีผีออกมาออกมาออกมาเวสะผู้สางผีเหม็นที่หายออกมา ออกมาออกมา ออกมาเวสะภุสะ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 หลุดออกมาอ๋อเวสะภุสะเวสะภุสะอันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสีก็เลยก็เลยอรยันโตอรยันโตกายะสังติกายะสังติอันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังไอ้สักขะทาวุธังไอ้ไอ้สักจักไอ้ปีศาจสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังไอ้ มาเลเซียเวกเอาไว้สักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะทาวุธังไอ้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะไอ้ปีศาจโอเทปีศาจที่อยู่ในจออยู่ในกายนี่ไป ไป ไป ไปสักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะทาวุธัง เอาอีสัตว์ สิบห้าไม่เด็กแล้วมีผัวได้แล้ว
ไม่เอา
เอาพูดไทยได้เหรอเนี่ย
ไม่เอา
หายแล้ว ขอโทษวันนี้ Come on เฮ้ยก่อนหนีเอาไมค์กูมาก่อนเอาไมค์มาก่อน
อ๋อ
ดูนี่ถ่ายถ่ายถ่ายดู ถ่ายถ่ายถ่ายเห็น คือคนอ่ะบางทีเนี่ยมันไม่รู้ โอ้ย ฮะ
ตกใจ ตกใจนะ
มันโดน
โดนเหรอจริงๆเหรอ
เอาไอสัตว์แล้วร้องทำไมต้อง อีสัตว์ อีเหี้ย
ร้องดังกว่าแม่อีก
ได้ผัวดูคลิปนะ
สายยางสายยางสายยาง
เอามาพูดแบบนี้เหรอ ฮะอีสัตว์ อีเหี้ยพูดเป็นแม่งไม่บอกกูเลยไอสัตว์ อีเหี้ย ไปอ้วกไปกินน้ำมนต์นุ่นไปอ้วกนุ่นไปกินน้ำมนต์ ไปกินน้ำมนต์นุ่นนะไปไปหาดุนต่อไอ้ดุน น้ำมนต์นุ่นไปแดกในอ่างเลยไป ไปอ้วกนู่นเลยไปอ้วกเลยพาไปอ้วกนู่นลกไป อาดุน แหมเฮียชอบนะไอสัตว์ ไอ้เฮียมัน อ๋อ
คนตั้งกระบอก
ไปดูดีกว่าไปดูไก่พาไปดูนี่ไก่เอาไป
ร้อยสิบเก้าครับร้อยยี่สิบ
ฮะ สมาธิเขาสั้น สมาธิสั้นเขาป่วยมันโดนของเลยเด็ก ผีเลยเขาเด็ก ดูก็รู้ท่าการนี่ฮะยอมรับความจริงว่าไม่มีทางหายในภพชาตินี้นอกจากดีขึ้น นิดนึง โอเคป่ะนะเดี๋ยวให้พรแล้วกันเอาเฮียนี่
ขวัญเสีย
ไม่โดนนะไม่โดนแน่นอน จิตเขาบริสุทธิ์กว่ากูอีก รู้ป่ะ จิตเขาบริสุทธิ์กว่ากูแล้วเขาจะโดนของได้อย่างไรเชิญไป เดี๋ยวนะแต่มันแค่อยู่เกิดมาเพราะเวรเพราะกรรมนะ รับความจริงให้ได้จบ เฮจ้า
นั่งให้ดีลูก
นั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์ร้อยสี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พาไปอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ โอเค
ใครมาใครมาลื้อเรือนหอน้าผมเนี่ย น้าเขาลื้อเองครับ แรงเยอะด้วยฮะ พูดถึงเล่นก่อนไง เล่นให้มันคุ้นชินก่อน หลังจากนั้นมันก็เล่นกลับเลย อีสัตว์ตกใจพวกเด็กวัยรุ่นไม่ค่อยเข้าใจว่ามันมีจริงไง สิบห้าปีเอามาใกล้ๆ